ที่สวนดงตาลตลาดริมน้ำไทยลมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เทศบาลเมืองหล่มสักร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลหล่มสักจัดการแถลงข่าวงานปั่นเดินวิ่งมินิมาราธอนรักบ้านเกิดเชิดชูสุขภาพพัฒนาเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลหล่มสักครั้งที่1โดยมีนายชนกมากพันธ์นายอำเภอหล่มสักนายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักนายโกวิทกุลเศรษฐ์โสพลประธานมูลนิธิโรงพยาบาลหล่มสักผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ระเมศว่องวิไลรัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักร่วมกันแถลงข่าวการจัดกิจกรรมดังกล่าวทางนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักกล่าวว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทยโดยพบเป็นอันดับ2ของมะเร็งในสตรีไทยรองจากมะเร็งเต้านมในช่วง15 ปีที่ผ่านมาลดลงเพียงเล็กน้อยแต่จำนวนผู้ป่วยรายใหม่สูงขึ้นเรื่อยๆถ้าอุบัติการของมะเร็งปากมดลูกยังคงสูงในระดับนี้โดยไม่มีมาตรการหรือยุทธวิธีใหม่ที่มีประสิทธิภาพมาป้องกันคาดว่าในปี 2568 จะมีจำนวนผู้ป่วยรายใหม่สูงขึ้นเป็นปีละประมาณ 13,082 คนเสียชีวิต 7,871 รายสำหรับในพื้นที่อำเภอหล่มสักถือว่ามีประชากรที่เจ็บป่วยจากโรคดังกล่าวค่อนข้างสูงทั้งที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลและส่งตัวรักษาต่อโดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลหล่มสักยังขาดเครื่องส่องกล้องตรวจปากมดลูกเพื่อตรวจสอบอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นที่มีความแม่นยำและการใช้เครื่องมือดังกล่าวเพื่อบำบัดรักษาซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างสูงประมาณ 1,600,000 บาทต่อ1เครื่องการมองผ่านกล้องทำให้สามารถมองเห็นรอยโรคชัดเจนกว่าการมองด้วยตาเปล่าเพื่อนำไปสู่การตัดชิ้นเนื้อที่สงสัยความผิดปกติส่งตรวจทางพยาธิวิทยาเพื่อการวินิจฉัยขั้นสุดท้ายซึ่งหากทางโรงพยาบาลมีเครื่องมือดังกล่าวไว้ประจำก็จะช่วยทำให้การวินิจฉัยและการรักษาโรคมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นดังนั้นมูลนิธิโรงพยาบาลหล่มสักจึงจัดกิจกรรมปั่นเดินวิ่งมินิมาราธอนรักบ้านเกิดเชิดชูสุขภาพพัฒนาเครื่องมือแพทย์โรงพยาบาลหล่มสักครั้งที่1เพื่อนำรายได้มาจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ดังกล่าวในวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2561 ณ สนามกีฬาศูนย์เทศบาลเมืองหล่มสักตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาโดยมีกิจกรรมแบ่งเป็น 3 ประเภทได้แก่ปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพระยะทาง 22 กิโลเมตรเดินเพื่อสุขภาพระยะทาง 2 กิโลเมตรและวิ่งมินิมาราธอนระยะทาง 12 กิโลเมตรโดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 มกราคมโดยสมัครได้ที่โรงพยาบาลหล่มสักเทศบาลเมืองหล่มสักโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในอำเภอหล่มสักทุกแห่งและทาง Facebook เทศบาลเมืองหล่มสักในขณะที่นายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักได้กล่าวว่าการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการออกกำลังกายเชิดชูสุขภาพแล้วยังถือเป็นการร่วมทำบุญช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่สำคัญนอกจากเส้นทางการวิ่งเดินและปั่นจักรยานที่มีความสวยงามแล้ว ยังจะได้ชื่นชมวิถีชีวิตที่งดงามของชาวไทยลม ดังนั้นจึงอยากเชิญชวนทั้งนักวิ่งนักปั่นจักรยาน และนักเดินสมัครเข้าร่วมกิจกรรม ปั่นเดินวิ่งมินิมาราธอนรักบ้านเกิดเชิดชูสุขภาพ พัฒนาเครื่องมือแพทย์ โรงพยาบาลหล่มสักครั้งที่ 1 ในวันเสาร์ที่ 20 มกราคม 2561 ณ สนามศูนย์กีฬาเทศบาลเมืองหล่มสัก
เนื่องจาก โรงพยาบาลหล่มสักเนี่ยมีปัญหาด้านงบประมาณนะครับอันนี้ต้องบอกตรง แล้วก็ประกอบกับว่าเราพบว่าคนไข้เราเนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพราะว่าศักยภาพการรักษาของโรงพยาบาลเราเนี่ยเราไม่สามารถทำการรักษาได้นะทีมงานเราเนี่ยได้วิเคราะห์แล้วกลุ่มโรคที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ประกอบกับบุคลากรที่เราสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพได้คือกลุ่มของ หมอสูตินรีเวชนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเรามีหมออยู่2ท่านปีหน้าเราจะเพิ่มมา1ท่านนะครับแต่ว่า ประกอบกับ โรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเราดูแล้วศักยภาพของทีมงานคุณหมอของเราเนี่ยสามารถที่รักษาได้เพียงแต่ว่าเราต้องการเครื่องมือเครื่องนี้เครื่องเดียวก็คือเครื่องส่อง กล้องผ่านทางมดลูกนะครับโดยเฉพาะจะวินิจฉัยโรคอื่นและที่สำคัญโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับที่ นอกจากจะวินิจฉัยได้ทันท่วงทีแล้วยังสามารถรักษาโรคนี้ได้ถึงขั้นหายขาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราได้คุยกับทีมงานแล้วก็หมอสูงเราเนี่ยเราคิดว่าเครื่องมืออันนี้นะครับซึ่งราคาประมาณ 1.6 ล้านเนี่ยถ้าเราได้มาเนี่ยนะครับจะเพิ่มศักยภาพให้กับโรงพยาบาลแล้วก็ส่งถึงการพัฒนาการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนชาวหล่มสักได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะลดอัตราการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ด้วยครับจริงๆในอำเภอหล่มสักนะฮะประชากรทั้งหมดเนี่ยประมาณ 170,000นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเป็นมะเร็ง เต้านมนะฮะอันดับ2เนี่ยก็จะเป็นมะเร็งปากมดลูกซึ่งค่อนข้างเยอะนะฮะประมาณ 10-20% ของประชากรเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเราได้ส่งต่อไปนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ส่วนที่เรารักษาไว้เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่ มันไปไกลแล้วนะครับแต่ว่าโรคที่ระยะแรกๆที่เราต้องการใช้เครื่องมือเนี้ยส่วนหนึ่งก็ยังที่เราเก็บข้อมูลไม่ได้ก็จะส่งไปที่ทางเพชรบูรณ์อันนี้ไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ
อยากให้เชิญชวนในส่วนของผู้ที่จะมาปั่นมาเดินมาวิ่งนะครับว่านอกจากว่าจะได้สุขภาพแล้วท่านได้มีส่วนในการทำบุญ
ครับก็อยากเชิญชวนประชาชนทุกคนนะฮะที่ได้รับ ข่าวสารจากประชาสัมพันธ์งานโครงการเดินปั่นวิ่งนะครับเพื่อ เครื่องมือแพทย์ของโรงพยาบาลหล่มสักเนี่ยได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสองทางก็คือ1สามารถที่จะสมัครเข้ามาร่วมโครงการด้วยนะครับอันที่2สามารถที่จะบริจาคเพื่อที่จะ ซื้อเครื่องมือแพทย์อันนี้นะครับเพื่อเป็นกุศลแล้วก็ ท่านก็จะได้ รับบริการจากโรงพยาบาลหล่มสักที่ศักยภาพที่ดีขึ้นด้วยครับ